จุกกรูสวัสดีครับอัจฉริยะลูกหนัง วันนี้มาพบกับบอลคัดสรรสามคู่ประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม ไปที่คู่แรกลีกลาลิก้าสเปน เรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเคตาเฟ่ เรอัลมาดริดหมุนเวียนนักเตะลงสนามหลายตำแหน่งเนื่องจากทีมชุดขาวมีโฟกัสเกมเยือนแมนซิตี้บนเวทีแชมเปี้ยนลีกช่วงวันพุธนี้ ขณะที่เกตาเฟ่กำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอดเกมนี้น่าจะทุ่มแบบสุดตัวแน่นอน ฟันธงวางเกตาเฟ่น่าสู้ได้ คู่ที่สองไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมึนเซ่นกับบัตดอร์ทมุนด์ได้เล่นในบ้านลุยแหลกตั้งแต่เริ่มแน่พอต้องการชนะตัวเลือกในเกมรุกอยู่กันพร้อมทำให้น่าจะโหมได้ตลอด เก้าสิบ นาทีมึนเส้นกับบัตรไม่ต้องลุ้นอะไรมากแถมเป้าหน้าไม่ได้ลงสองคนแบบนี้รอดยากเชียร์เสือเหลืองได้เลย ฟันธงวางดอร์ทมุนด์ลุ้นสบาย คู่สุดท้ายไปที่ซีเรียอาอิตาลีสเปเชียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลานสเปเชียสภาพไม่ไหวเลยไม่ชนะใครมา แปด เกมโดยแพ้ สี่ จาก ห้า เกมหลังด้วย ด้านเอซีมิลานมีเกมสำคัญในบอลยุโรปรออยู่แต่ในลีกก็ยังต้องเน้นศักยภาพทีมเหนือกว่าเกมนี้เอาชนะไปได้มากกว่า ฟันธงวางเอซีมิลานสำราญชัย นี่ไม่เพียงส่วนหนึ่งของบอลคัดสรรในกลุ่มบอล วี ไอ พี ใครที่อยากได้มากกว่านี้แอดไลน์มาได้เลยครับ แอท แอล อาร์ สองสอง จุกกรู